เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ ก็ผมก็จะมาเล่นเกม Far Cry 4 กันนะฮะ ก็เรียก Far Cry 4 ไม่ได้ครับ มันนอกนะครับ ต้องแบบ 4 ต้องแบบภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ผมจะมา new game กัน ผมก็ได้เล่นไปนิดหน่อยครับ ก็ไปเช็คนู่นเช็คนี่นะครับ ก็ new game กันเลย ดีกว่า นะครับ โอ้โห normal hard ด้วย ผมโชว์ hard เลยนี่ เอาเด้เอาเด้นี่ yes ด้วย <laughs> เป็นไง เป็นไงล่ะครับ hard เลยนะฮะ เริ่มด้วยหิมะ ที่โหมกระหน่ำ AJ ลูกรัก ฉันมีบางอย่างที่จะขอเป็นอย่างสุดท้าย พาฉันกลับไปที่ ลักชมานา <laughs> ผมอ่านถูกปะวะลักชมานา
Mr. Gale, this is Chet Peterson from the U.S.
มิสเตอร์เกล
Embassy here in Patna.
อะไร
I'm calling you pursuant to the application for a tourist visa for India with further travel to Kyrat.
แปล ไม่ทันครับตรงนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรครับเป็น intro
We can only accept your status as a U.S.
ตอนนี้ตัวเรากำลัง มุ่งหน้าไปสู่เมือง
citizen as we have no official records regarding your Kyrati citizenship.
ไกลาด นะครับ ก็อ่าน จาก
Furthermore, I must legally advise you against traveling into Kyrat.
ซับไตเติลได้
We have no official diplomatic presence in Kyrat due to the civil unrest with the Golden Path.
รถสั่นด้วย
In regards to your intent to bring with you the cremated remains of one Ishwari Gale,
โอ้ ภาพสวยนะเนี่ย นี่ก็คง เป็นโกรธ
you'll need to bring with you the passport of the deceased,
โกรธ โกรธ
the original and
โกรธแบบนี้โดนด่าแน่คนละโกรธเฮ้
Passport.
พาสปอร์ต อ่ะพาสปอร์ตครับยื่นให้เขาโอเค มองหน้าทำไม อะไรครับเนี่ยตังเหรอให้ตังเหรอ
Breathe.
หายใจซะเอา
I'll do the talking.
เดี๋ยวฉันคุยให้โอเคครับ คุยไปนะ พาสปอร์ต เอาอะไรครับให้เอาแล้วก็ส่งไปเอาลิงตบหัว อย่าเนี่ยเดี๋ยวโดนตบหัวไปแล้วนาทีหนึ่ง คงก็เข้าด่านตรวจอะไรประมาณนี้ครับด่านตรวจเข้าประเทศหรือเข้าเมืองเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น อย่าเบาๆหน่อยนี่ไงพาสปอร์ตทำไมไม่ดูล่ะ อ้าวเช็คระเบิดครับ มีแฮเอ้ยไม่ใช่มีแฮมีฮอด้วย มีอะไรหรือเปล่า ทำเอ้ยพาสปอร์ตหายากเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูกเอ้ย ดูเฮ้ยมีอะไรกันครับ เอา ยิงกันเลย มันจะดีโอ้โหนะโอ้โหสู้ด้วย ตายครับ เฮ้ยอย่าหันมาทางนี้เอ้ยอย่าโอ้โหโอ้ยฟ้า หมอบลงครับ โอ้ย อุ้ย ไป ต้องไปแล้ว โอ้โห หอมาทำไมโอ้ยอย่าจ่อปืนมาทางนี้โอ้ยอย่า โอ้โหจ่อซะ เฮ้ยสะกิดแล้วครับสะกิด โอ้โหหมอบเอาหน้าจุ่มดิน นี่ก็ น่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องของภาคนี้แล้วครับ จับหน้าก่อนหนึ่งทีดมนิ้วหนึ่งที <laughs> ดมนิ้วดมทำไมวะ คงสวดภาวนา
I distinctly remember saying,
<laughs> ฉันจำได้ว่าฉันพูดว่า
"Stop the bus."
หยุด รถบัส
Yes, stop
ใช่หยุด
the bus.
รถบัส
Not shoot the bus.
ไม่ใช่ยิงบัส
I'm very particular with my words. Stop.
หยุด
Shoot.
ยิง
Stop.
หยุด
Shoot.
ยิง
Do those words sound
เสียงมันคล้ายกันหรือไงฮะ
That it got out of control. I'm sorry, I didn't hear you.
มันนอกเหนือการควบคุมนะ
What'd you say? It got out of control. Got out of control.
มันนอกเหนือการค
I hate when things get out of control.
วบคุม เสียบ
One fucking job, but you couldn't fucking do that!
โอ้โห โคตรโฉด ล้มทั้งยืนเอ้ยล้มทั้งนั่งก็ได้อ่ะ
Fucking shells.
โอ้โหเลือดเลอะรองเท้าเลยนะเนี่ย เอามองหน้าทำไม
At least there's a silver lining. You didn't completely fuck it up. Get up, boy.
ลุกขึ้นลุกขึ้นลูกชาย
I'd recognize those eyes anywhere.
เอากอดด้วยกอดไปทีหนึ่งแล้ว
I'm so sorry about this. This was supposed to be,
ฉัน ขอโทษด้วยสำหรับนี้
well, not this. We have a party
ฉันมีปาร์ตี้
waiting for you,
รอนายอยู่
but I don't think I know your name.
บัต แต่ฉันนี่ใครเนี่ย
Who is this? Hmm?
หึ
Is this your plus one?
นี่เพื่อนนายเหรอ อย่า แทงเขานะเว้ย
Strong silent type. I like it.
เขาเงียบมากเลยฉันชอบ
I am terribly embarrassed about all of this. This was supposed to be very simple, but you know, if you give food to monkeys, they just
ฮะ ฟูด
throw their shit at each other.
ยา หา
You know, oh, would you hold
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยนึกว่าจะ
for just a moment? I want to get a little
ทิ่ม Little Peggy เอ้า
picture right into the camera.
เซลฟี่
There we are.
ยิ้มหน่อยชีสอ้าวใช่ซะละ
Awesome.
เยี่ยมมาก เอ้า
Don't worry about a thing, my boy.
ไม่ต้อง กังวลอะไรเลย
This will soon be behind us, and we'll be off on our grand adventure. Because I have cleared my calendar for you.
โอ้
You
ขนาดนั้นเลย
and I.
มันบอก
Tear shit up!
เอ้า
Should I stay or should I go?
มาสุดยอดครับ แค่ intro ก็เข้มข้นเจ้มจนกันไปขนาดนี้ แล้วในเรื่องมันจะขนาดไหนครับเนี่ย โอ้โหหอบครับตอนนี้
You give my congratulations to Ashley on your next visit home. I must say, Paul, your little corner of Kyrat is rather beautiful.
ตอน เราก็อยู่ในถุง
I expected more
ไอ้ถุงที่มันคุมเราครับ
change and wailing, but
ตอนนี้
knowing you, somewhere around here is a dark place where the secrets flow like the blood.
เปิดหน้า เราได้แล้วมั้ง
<laughs> That wry smile betrays you again, de Pleur.
พูดจังเลย
<laughs> Well, go on, take the bloody bag off his head.
มันบอกจะเอาออกแล้วครับ โอ้โหแดดจ้า
Again,
อีกครั้งนะ
terribly sorry for what happened before. This
ขอโทษ ที่
is more what I had in mind.
เรื่องมันเกิดแบบนี้
So, fresh start. Introductions. Ajay Ghale, our guest of honor.
เจการี
Paul, our very gracious host. The little monkey,
Little Monkey
whose name I still don't know, and I,
ยังไม่รู้ชื่อ
Pagan Min.
เพกอนมิเนตมิ
You really don't remember me, do you?
อะไร เพ
Your mother, she never
แพ แกนมิ น
spoke of me, never mentioned me.
ไม่รู้จักฉันเหรอ โอ้
We'll change all that. Paul, I need cash.
คงอย่างนั้น Paul I need cash ฉันต้องการตังค์
How much do you need? All of it.
โอ้ off it ต้องทั้งหมดเลย thank you
Hmm?
นี่ไง
Right? Like this.
ใช่ เอ้าหน้าเหมือนมันเลยครับ
Smile.
ให้เราเหรอ
That's me.
ใช่ นั่นฉันเอง
Well, I'm not so sure anymore. Now, your mother,
แล้วเอ้ยมาเตอร์เอ้ยอย่า
on the other hand, she understood me. She knew me in a way that no one ever did.
เขา เข้าใจฉัน โอ้โหไม่ตลกแล้ว
That takes me back.
โอ้โหถ้าคุณจะ นิ้วจุ่มแล้วดูดขนาดนั้น
The last time I saw Ishwari was years ago.
จะเอาร่างแม่ผมเข้าไป
She told me she loved
ในตัวคุณเลยไหมครับ
me. Women, they can do that. They can tell you they love you in the moment and mean it. Men, on the other hand, no, men only really love you in hindsight, when too much distance has built up.
อืม
So, when your mother decided to flee to the United States with you on her hip,
แน่
I couldn't help but blame myself. Then I realized
อ้าว จับตัว
it's not me.
จับทำไมครับ อย่านั้น Little Monkey นะเอ้ยเอ้ย โอ้โห
Those fucking terrorists, they ruin everything. Like dinner. Did no one ever teach you that it's rude to text at the table?
ไม่ มันบอกว่าไม่ให้เล่นโทรศัพท์ใน
Really, guys? We're not checking for these anymore?
การดินเนอร์
Ah, I'm with RJ Gale.
ไอ ฉันอยู่กับ อาเจกาเล่
You'll love this part. Help.
help ช่วยด้วย
A text for help.
help ช่วยด้วยนะ
You don't text for help, you cry for help.
เหรอ
So come on, you're gonna cry for help. You're gonna do something, you're gonna do it right.
Cry for help ร้องไห้
Here we go.
ร้องไห้ดีกว่า ร้องไห้ขอความช่วยเหลือดี
Go on.
กว่า
Cry for help.
ร้องไห้สิ
Cry for help.
ร้องไห้
Pathetic. No, cry for help.
Cry for
You mean it, boy.
ช่วยด้วย
From your diaphragm!
โอ้โหโคตรโรคจิต
Now we listen. Nothing.
โอ้ย
I'm afraid they're not coming for you, buddy.
มาก็โคตรโฉด โอ้โหดึง ออกแล้ว
Find out what he knows.
เอา พาตัวไปเฉย
Terrorists, right? Now,
นักท่องเที่ยวใช่ไหม
please, stay right here.
พีสเตอะไรเนี่ย
Enjoy the crab rangoon.
ขอร้อง ละอยู่ตรงนี้
Don't move. I will be right back.
เดี๋ยวฉันจะมา
Yuma, we need to talk.
อ้าว มันอย่างนี้ก็ปิดโกดก่อนครับเก็บโกดแล้วจังหวะนี้ Depose Compound ผมอ่านถูกหรือเปล่า โอ้โหสำรวจทำไมครับ ทำไมผมต้องสำรวจด้วยฮะ เมื่อกี้เขาบอกให้อะไรนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่แถวนี้ก่อนใช่ไหมครับผมรออยู่แถวนี้ก่อนก็ได้ ผมไม่อยากเป็นเด็ก ไม่ดีเอ้ย โอ้โหตกใจ What the เฮ้ย มีปัญหาครับ โอ้โหเดี๋ยวตบหน้าหัน รู้ไหมครับตอนนี้ผมกำลังเป็นโจรนะครับ ทำไมรู้ไหมครับ ย่องเบา แต่นะครับถ้าย่องแบบเนี้ย จุ๊บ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 มันจะเป็นโจรอีกระดับหนึ่งครับ อะไรรู้ไหมครับ ย่องแรง โอ้โห ยังจะเล่น เฮ้ยมีตังค์ด้วยฮะโอ้โหเก็บได้1,600 1,600K นี่มันเท่าไหร่ฮะเอ้ยใจเย็นพี่น้อง หัวลิง ลิง เอ้ยไม่ใช่หัวครับเป็นตัวเลยฮะ เฮ้ยเอาไม่ได้จะลง โอ้ยจะคุยกับลิง ลิงลิงนาย ลิงจักจัก ลิงจักจักรักจริงๆ แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมา มันบอกมันจะกลับมาไม่ใช่ครับ ช้าไปหรือเปล่าครับ ช้าไปนะเฮ้ย ลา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 ล ลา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  ท่าน ผมอยากได้สักถ้วย ผมขอได้ไหม โอ้ไปเลยอ่ะ เปิดเจออะไรครับเนี่ย อยากนั่งเล่นแถวนี้มากเลยฮะ นั่งรอครับ ผมนั่งรออยู่ตรงนี้โอ้โห โอ้โหดูแสงไฟตรงนั้นสิ นั่งรอนะครับ เฮ้ย นั่นมันใครครับ นั่นมันทหาร เฮ้ยสวัสดี ทหารเราอยากไปฝึกกับนายมาก เฮ้ยนั่นมันเฮลิคอปเตอร์เนี่ยฮะ เข้าใจหรือเปล่าครับ เราต้องเป็นคนดีเชื่อฟังคำของชาวบ้านชาวช่อง มานั่ง มายืนมานั่งยองๆที่บนโต๊ะกินข้าวผมจะอ้าวมีกล้องเฉยเลย <laughs> มีกล้องเฉยเลยครับ เฮ้ยนั่นมันหมา อ้าวไปไหนแล้ว นั่นมันหมาฮะ นั่นอ้าวนั่นฮะ เอาธงบังเอามันลิงไม่ใช่หมา โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย เฮ้ยเจ้า นานจุงเบย ข้าน้อยขอรับ สิ่งที่อยู่ในมือท่าน ท่านจะให้ข้าได้หรือไม่เอาไปเลย เจ้าขี้ข้า ขอบคุณท่านมาก <laughs> เพื่ออะไร นานจุงเบย ห้อยรอจนเมื่อยแล้วนะครับ กินน้ำแม่งเลย เอาลิงเฮ้ยลิงมาได้ไงเฮ้ย เฮ้ยลิงเฮ้ยเฮ้ย มันจะมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย เมื่อไหร่มันจะคุยกันเสร็จครับผมรอนานแล้วนะ นี่ อ้าวมีเปิดนี่เปิดให้หมด ไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้า อ้าว อะไรครับเนี่ย อ้าว โอ้
Bloody fantastic. You, sir, are a gentleman. I sincerely apologize. We saw terrorists in the area and yada yada.
ขอโทษด้วย
The Crab Rangoon, right? It's
เงียบทำไม
fabulous. Well,
Well,
come on, let's go.
อ้าวมาสิ ไปเถอะอ้าวไปไหนครับ อ้าวอยู่ๆก็ให้ไปเฉยเลย เฉยเฉย อ้าว โหลดเฉยเลยครับ
Point landing.
อ้าว
You know,
T point landing
part of me is surprised your mother asked for you to bring her all the way back here.
รู้ไหม เนี่ย นี่ เซอร์ไพรส์ มากเลย อ้าว อ่ะ
Thank you, Kamran.
ขอบคุณมาก คำ รัน
You want me to follow you? Jesus Christ. Yes, boy, the ashes aren't going to scatter themselves.
Did your mother ever tell you about your father?
แม่เธอเคย พูดถึง
Mohan,
พ่อไหม ไม่เคยอะ
the great protector of the Golden Path.
โม ฮาน
<laughs> He was a cunt. He whored your mother out,
คัน คัน คันนี่แปล ว่าอะไรครับ
sent her to spy on me. But we
โอ้
fell in love. We had a child. And that is when Mohan showed his true colors. He drove you and your mother away, even killed your sister, Lakshmana. Which brings us here.
ลักชมานาลักชมานาครับ ผมอ่านถูกแล้ว
Lakshmana shouldn't be alone anymore. I'm so glad we're finally back together.
ฉันดีใจมากที่เรากลับมาที่นี่ด้วยกัน เธอก่อน อ้าว นี่อะไรครับ Place mom with อ้าว อ๋อ Loving memory ครับ ก็ เอาโกรธแม่วางเลยครับ นี่เป็นโกรธของพ่อครับ ข้างซ้าย โอ้โห I love you ฉันรักเธอและจะอยู่กับเธอตลอดไป โอ้โห ซึ้งครับ อะไรครับเนี่ย โมฮานครับ Journal โอเคครับ ไป โอเค
Oh, good.
โอ้ กูดดีมาก
You feel better now?
รู้สึกดีมั้งยังเนี่ย
Get it out of your system? Good.
ดี ไป เอ้ยและ
Maybe now we can finally shoot some goddamn guns.
ไปยิงกันเถอะ นี่ อ่ะ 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 จบ โอ้โห สุดยอด เป็นไงฮะ ผมเนี่ย สุดยอด เล่น Far Cry 4 โหมด hard แป๊บเดียวก็จบ เป็นไง มา ยอดเลยครับ ก็มาเล่นให้ดูกันนะครับ ก็จบภายใน 15 นาที โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ คอมเมนต์ได้ครับ ก็ ไม่ชอบอะไรก็บอกมาก็ได้ เดี๋ยวผมเอาไปปรับปรุงนะครับ ก็ข้อคิดของเกมนี้นะครับ ยังมีข้อคิดอีกเหรอ ก็เล่นจบแล้วมันต้องมีครับ ข้อคิดก็คือ การที่เราเชื่อใจใครสักคนนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็ ทำตัวเป็นเด็กดีครับ เด็กดีต่อผู้ใหญ่ นะครับ เชื่อฟังเขาครับ ก็เราจะได้ผลดีๆตอบแทนอย่างผมนี่ มันไงเล่นโหมด hard จบแป๊บเดียวนะครับ ก็ ถ้าชอบการผลงานของผมก็ ติดตามผมครับ กด sub ผมเลย ผมมีผลงานมาให้พวกคุณดูอีกแน่นอนครับ บ๊ายบายครับ ตอนนี้ก็ลาก่อนครับ สวัสดีครับ
This indecision's bugging me.